นี่เข้ามาแล้วไม่รู้น้องย่าอยู่ที่ไหน
มีแต่ป้าจุ๋ม
แต่ป้าจุ๋มนะคะ
นะ ตามค่ะตามมาค่ะ
อุ้ยนี่อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่เหรอ
ใช่นี่ต๊อกแต๊ก
ตอนนี้เรามากันที่บ้านไม้ชายน้ำ
นี่เป็นของกระจก โอ้หนาวมากวันนี้ฝนตกนะคะ โอ้โหซุปเปอร์แมนอ่าน้องญาญ่าอยู่ไหนคะน้องญาญ่า
ค่ะ
คะ
พาไปหาลูกก่อนก็ได้ปะปิดก่อนดิ
นี่มีซูเปอร์แมนนะ อันนี้อะไรอ่ะอุ้ย มีน้ำหยดลงมานิดหน่อยอุ้ยน่ากลัวมาก นี่เป็นตุ๊กตา
แล้วก็มีซื้อของฝากมีกะปินะคะ
อันนี้กะปิโอ้มันมีน้ำหยดลงมาเป็นระยะ
ซื้อกะปิ ตามมาฝั่งนี้
เดี๋ยวเราลงไปฝั่งนี้ก่อนขวามือ เอามาแล้ว เรามาถึงที่นี่แล้วจะเจอน้องญาญ่าอยู่ตรงนี้ มาแล้วมาแล้ว น่าจะเป็นน้ำไม่รู้กลัวน้ำท่วมนี่ฝนตกพอดีเลย ญาญ่ากับอาอานั่งทางนี้ ญาญ่าอยู่ไหน ญาญ่าอยู่นี่ ญาญ่าอยู่นี่
มีของเด็กแบบ แล้วก็ย่าอยู่นี่ลูก
โอ้
ปิดแมสด้วย
มาแล้วบ๊ายบายสิ เอ้ย สวยดีเมื่อกี้มีซุปเปอร์แมนด้วยเห็นไหมลูก มีฮักไหมเนี่ย มีฮักไหมคะ
รวมของเก่าดีนะนิ่มว่า
อะไรนะคะวันนี้น้ำท่วมเลย ฮะ อ๋อฝั่งนู้นจะได้นะฝั่งนู้นจะใกล้น้ำมากเลยนี่
เหมือนศาสตร์
อ๋อเหรอคนสาดอ๋อ อ๋อ ตรงนี้น้ำท่วมเลย สังเกตว่าจะมีโต๊ะข้างล่างนี่แล้วเป็นน้ำท่วม อ่ามีอา มีอาอาบรรดาอาเขาเนี่ย ไม่ชัดว่ะ นี่แล้วก็นี่นะเนี่ยกับพ่อจ๋ากำลังเลือกอาหารอยู่อ่าตอนนี้กินอะไรลูกญาญ่า
แม่มองไกลนะเหมือนแม่มองไกล
ปลาเป็นปลานะคะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาของน้องยายอ่ะ
เหมือนแม่มองไกลเอาข้าวมาตักให้หน่อย
มีน้ำจิ้มด้วยไม่ได้เคลื่อนมา ตักข้าวให้ลูกหน่อย ตักข้าวให้ลูกหน่อยค่ะ มาพ่อมาแล้วนะคะตักข้าวให้ลูกหน่อยค่ะ
พ่อไปฉี่มา
โอ้เดินไกลนะ
เดี๋ยวให้จุ่มยกภาพนิดนึงนะลูกนะ
มาแล้วแกงส้มมาสั่งมานิดเดียวเพราะว่าเราไม่หิวเลย
เริ่มไม่หิวเหรอ
ลดความอ้วน กินเอาหมดทาง
อะไรกิน
ให้กินกินเอาหมดทาง
กิน เค เอฟซีมาอันเบลเลอร์
อันนั้นคืออะไรอันนี้เราไม่ได้สั่ง แล้วอีกฝั่งนึงนะคะ แล้วไปถึงถ่ายรูปอ่ะ
อันไหนนี่ของเจ
จ้า
เอาไหมคะ อันนี้น่าจะของพี่
ค่ะ
ตามสบายค่ะ
น่า โอ้ทำไมตักข้าวให้ให้ลูกเยอะมากเอาออกนิดนึง
ไหนเยอะเหรอ
เยอะ
อันนี้ของไม่อะไรก็กินไปก่อน
อืม
ไม่หมดก็ให้พ่อพ่อไป
เออ
อืม
อะไรจะกินข้าวแล้วอะไรจะกินข้าว
พอไหมเนี่ย กินน้อยจังเลยเนี่ย ตัวสูง
กินโชว์หน่อยลูก ย่าจะกินข้าวแล้ว ข้าวไม่ต้องกินโชว์ย่าย่ากินโชว์
น้ำจิ้มเขาเผ็ดด้วยดิ
แล้วไหนกินอะไรกินอะไร กินปลาทอดโอ้ป้าจุ๋มใจเย็นนะฮะ เอาเลยกินโชว์หน่อยอร่อยไหมลูก ย่าย่าแบบว่าไม่ค่อยหิวอะไรตื่นเต้นมากไม่นอนทั้งคืน
ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเลยจริงเหรอ
ขอน้ำจิ้มใหม่ได้ไหมครับ
ขอน้ำจิ้มใหม่มันหก
ขอน้ำจิ้มใหม่ค่ะ อ่าตอนนี้เราพักรับประทานอาหารระดาระดาอยู่ทางนี้เว้ยนี่มินนะ จ้าเอมินนา
พี่สาว
เอาไปถ่ายรูปกับน้องไปลูกหล่ะ
เสื้อนอนเสื้อนอน
ไปยืนไปยืนคู่น้องไปเดี๋ยวน้องยังโอ
ไม่ร้องหรอกพี่พี่จะเล่น
น้องนั่งด้วย
้
นี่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 ป้าป้าก็นั่ง นี่นี่
นี่นั่งกับยายา
อ่าอ่าอ่า
เออ ป้าป้าเอาให้ไฟให้ไฟโชว์
เฮ้ยไปกอดน้อง กอดก้นน้องลูกกอดก้นน้องเลย
ให้พี่
อ่าอุ้ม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 
น้องนุ่มไม่ไหวเลยลูกไป
เอาไปไปเที่ยวไปเที่ยว ไหนอะมินามินาไปไหนมินา อ่ะหันหน้ามาถ่ายรูปให้ลูก ถ่ายถ่ายรูปกับน้องญาญ่าเร็วอ่าถ่ายรูปกับน้องนั้นน้องญาญ่ากับน้องมินานะคะหนึ่งสองสามอ่ะทำไมไม่ไป
ยังไม่มีเหรอ
ได้กี่กิโลคะ
ได้ห้าสิบขีด
เอาใหม่เอาใหม่ชั่งกิโลย่าจะชั่งกิโล กิโลอะไรเนี่ย
ได้สิบขีด
ได้เท่าไหร่
ได้สิบขีด
เอาแม่สิแม่สิ ได้สองขีดเหรอ
ไม่ใช่นี้ตัน
อ๋อเหรออ๋อโชว์เฉยๆอันนี้คือใครคะหนู
อันนี้เขานั่งสบายชิว
<laughs> อันนี้คือใครคะ นี่เป็นจิโก้ค่ะ <laughs> นะเราถ่ายวิดีโอก่อนนะคะ อ๋อชาของคนอื่นมาวางไว้ <laughs> ขออนุญาตหน้าไว้สิลูก อ่าโอเค ปิ่นโต
นี่นะคะมีปิ่นโตขายด้วยนะคะ
นั้นขายปิ่นโต
ชอบแบบไหนคะชอบแบบนี้
อนุญาตนะมา
ชอบแบบไหนลูก ชอบไหมลูก
อะไรนั่นคืออะไรคะ
ขาย นาฬิกาแม่
นาฬิกากันยุง
ไม่อยาก
เด็กมีไฟเรือนละยี่สิบห้าบาทนี่ไงมันของน้องมะยม
สวยอ่ะ
ตากันอยู่
เอาสีอะไรลูกเอาสีอะไรดี
นี่เป็นนาฬิกากันยุง
ป้าจุ๋มเอาสีอะไรดี
ไม่เอา
ป้าจุ๋มก็เอาอันหนึ่งอันเท่าไหร่เธอ
อันละยี่สิบห้าบาทเอง
เอาคนละอัน
เอาสีอะไร
ไม่เอาสีเขียวอ่ะไม่เอาสี
แม่ไม่เอา
แม่แม่แม่ไม่เอาสีเขียวล่ะป้าจุ๋มเอาสีชมพูแล้ว
เอาไปสองอันเลยลูก เอ๊ะเอาสองอันเลยไว้ใส่กันยุง
อ่ะใส่กันยุงได้เหรอ
กันได้กี่วัน
ฮะมันใส่กันยุงเหรอ
ใช่นี่ไงเขาบอกนาฬิกากันยุงเด็กมีไฟ
เอามัน
หนูเอาอันนี้สีม่วงมันเป็นลูกมิกกี้เมาส์น่ารัก
โอ้นี่เป็นโมเดล
โมเดลไปไปไปจ่ายตังค์ไปไปจ่ายตังค์ไป
น่ารักน่ารัก เอาไปตีเดินไปสิเตียงอ่ะ
กระจูหูขาด
ไป ไม่ไปจ่ายตังค์แล้วนะคะตอนนี้ อ๋อนี่คืออะไร โอ้น้องระวังค่ะป้าจุ๋มพาหลานไปจ่ายตังค์
อ๋อจ่ายตังค์ตรงนี้ค่ะ
มามอง อ่ะ รอเนื้อคู่สำหรับสาวโสดอย่างป้าจุ๋ม <laughs> ตอนนี้นะคะป้าจุ๋มอยู่ในโซนรอเนื้อคู่นะคะโอ้ตัวนี้จะเป็นญาญ่าสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนค่ะอันนี้ไม่อันนี้มีอะไรในนี้ เป็นรูปภาพ ตรงนี้กินข้าวได้ไหมเนี่ยป้าจุ๋ม ตรงนี้นั่งกินข้าวได้ไหมเนี่ย
ใช่นะเพราะว่ามันไม่ได้ ถ้าคนแน่นถึงจะมากินไม่น่าจะกินข้าว โชว์ก่อนโชว์นาฬิกาก่อนแล้วพูด
อะไรคะเนี่ย
นะคะคือ พูดดังๆลูกนาฬิกากันยุง
นาฬิกากันยุงเหรอยาย่า เล่นอะไรคะปาจิงโกะเปล่าคะตรงนี้ ปาจิงโกะ